เทพตันโมจิตื่น 9 บาทมาสุ่มกันได้แล้วเผาขั้น 10 โมจิตื่นจริงๆด้วย มีไก่ตาลทนทดขายอีกเพียบ เช่นโมจิตื่นผลที่เจาะ7หมัดเผา V4 ก็มีครบ รับฟาร์มทุกอย่างในเกม รับกด game pass กดผลปีศาจเติม Robux แท้ปลอดภัย 100%ที่ DzeedShop จดทะเบียนการค้าแล้วมีแจกโค้ดด้วยทุกคนใต้คลิป เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Blox Fruits ไงนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน ID หลักนะเฮ้ยไม่ได้แจก ID หลักนะทุกคนวันนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์แจก ID นะครับID หลักผมตึงเกินไปอ่ะทุกคนก็ดู ขอขิงนิดนึงนะโอ้โหผลปีศาจยังตึงอ่ะทุกคน control มี8โอ้โห ตึงป้าตึงป้า ก็นิดนึงนิดนึงอะครับโอเคครับ วันนี้คลิปเราจะมาทำอะไรครับผม ก็ตอนนี้ช่องของเรานะครับผม มาถึงที่ 1,000 sub แล้วนะทุกคนดูนี่ ไม่ใช่ อันนี้ห้องขิงว่ะผมเพิ่งสุ่มได้ <laughs> ดูดิสุ่มได้สุ่มได้ เฮ้ยไม่ยอมว่ะมีคนขิงว่ะโอ้โหเขาว่า เชี่ย ขอ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่คอนเทนต์อันนี้ คอนเทนต์อันนี้ครับผม เปิดมาสักทีครับผม ก็ตอนนี้ช่องเราถึง 1,000 subscribe ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเค ตอนนี้เรา 1,000 sub ผมก็เลยคิดว่า1,000 sub แล้วเรามาแจกผลถาวรให้กับคนดูดีไหม คนดูอยากได้ผลถาวรกันหรือเปล่านะ ก็ผลถาวรก็ ผมจะสุ่มผู้โชคดีมาแค่1คนเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ผลถาวรที่คนดูจะได้ ผมก็จะสุ่มนะครับผม ซึ่งเราจะใช้วนล้อในการสุ่มนะครับ เราจะหมุนวนล้อนะครับผม มันออกเป็น ผลอะไรคนดูก็จะได้ผลนั้นไปนะ ถ้าคนดูได้คิซึเนะก็ผมก็ให้ครับผมคิซึเนะนะครับผม แต่ถ้าคนดูได้เป็น <laughs> ล็อก กี้ผลนะ แล้วก็ผลแบบบอมเนี่ยโอ้โหก็ตามโชคชะตาของคนดูนะครับผมก็เราจะแจกผลถาวรนะครับโดยสุ่มผู้โชคดีมาแค่1คนเท่านั้นนะครับผมที่จะได้สุ่มผลถาวรจากผมไปเลยนะครับผมนะกติกาง่ายๆนะครับผม กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์อ๋อเวอร์ไปเนาะเวอร์ไปสัก100ได้ไหมขอ100ไลค์2คอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์ว่าอยากได้ผลถาวรอะไรนะครับผม แต่ตัวเองต้องสุ่มให้ได้นะผมจะสุ่มแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวคนดูงง เราจะสุ่มวงล้อ แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเราจะมีผลสมมุติมีผลผลคิซึเนะ ผลระเบิดสมมุตินะสมมุติมี ผลอะไรดี มีผลอะไรอีก ผลบากี้แล้วกัน บากี้ สมมุติมี3ผลผมสุ่มผู้โชคดีได้ชื่อว่า A นะครับผม คนที่ได้ A ก็ต้องมาสุ่มอันนี้ สมมุติเป็น A ใน A ได้ ใน A คือผู้โชคดี หรือสุ่ม โอเค ใน A ก็จะได้ผลระเบิดไปนะครับ เข้าใจนะครับ ประมาณนี้นะ ผมจะสุ่มผู้โชคดีแบบนี้ ชื่อก่อนหนึ่งก็คือชื่อเนาะชื่อ A B C สมมติมี A B C ส่งไป A B C ใครจะได้ โอเคอึ๊บ ใน C ได้โอเค พอใน C ได้ ใน C ก็ต้องมาสุ่ม ว่าใน C จะได้ผลอะไรไปครับผมเป็นถาวรไปเลยนะ ไม่มีล็อกไม่มีล็อกเราจะใช้เว็บนี้สุ่มก็คือมันไม่ล็อกอยู่แล้วเว็บนี้ ระเบิดอีกแล้วไอ้ที่ แต่ถ้าคนดูได้เป็นเสือ เป็นพวกแบบเสือคิซึเนะผมก็ให้นะแต่ ได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผม เราจะแจกแบบสดๆไปเลยนะครับผมแบบสดๆไปเลยนะว่าคนดูจะได้อะไรนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเติมให้เลยนะครับผมว่าคนดู จะได้ผลปีศาจอะไรครับได้แค่คนเดียวนะครับผมคอมเมนต์แบบนี้นะให้ทุกคนคอมเมนต์สมมุติคลิปผมสมมุติคลิปนี้สมมุติผมลงนะลงคลิปนี้ สมมุติว่าคนดูต้องคอมเมนต์คนดูคอมเมนต์ยังไงคนดูก็คอมเมนต์ว่าแบบนี้ สมมุตินะ ให้คอมเมนต์คลิปนี้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนดูงงให้คอมเมนต์ว่าอยากได้เพราะ อยากได้ผลปีศาจเพราะอยากได้ผลถาวรอะไรก็ได้ทุกคนคอมเมนต์มาแล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองชื่อในเกม ชื่อในเกม ผมชื่อว่า ABC สมมติ ABC 1 2 3ก็ทีนี้นะครับผม โอเคนะ get ปะไม่ get เดี๋ยวผม ก็ทำให้ถูกนะทำให้ถูกนะมีแค่นี้ และอีกอย่างขออีกอย่างหนึ่งขอเมื่อกี้แบบนี้ใช่ไหมขออีกอย่างหนึ่งขอพิมพ์ว่าแฮชแท็กด้วยใช่ไหม แบบนี้นะแฮชแท็กนะแฮชแท็ก 1,000เอ้ยแฮชแท็ก shio นะ shio 1,000 โอเค ขอประมาณนี้นะครับผม พิมพ์ใหญ่หมดเลยshio นะภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่หมด shio 1,000 นะครับผมโอเคนะประมาณนี้นะให้คอมเมนต์ประมาณนี้ในคลิปนี้นะครับผมไม่ใช่คลิปนี้นะคลิปนี้คือคลิปที่กูกำลังจะลงแจกผลปีศาจคลิปนี้ที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับโอเคนะเข้าใจเนาะใครที่ไม่ทำกติกาตามนี้ผมอธิบายสุดๆแล้วนะแบบสุดๆละ ใครที่ไม่เข้าใจแล้วทำผิดก็อดนะครับผมใครไม่ครบตามนี้ชื่อในเกมแฮชแท็ก shio 1,000 sub แล้วก็อย่าได้เพราะอะไรนะครับผม ถ้าไม่มีตามนี้ อดนะครับผมประกาศผลวันไหนพี่ เอาเป็นงามดีเลย วันที่ผมว่างวันที่ 8ไหม2 อาทิตย์เลยไหมนานไปไหม สักวันที่ 2แล้วกันวันที่ 1วันที่ 2นะครับผม เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับผมว่าวันไหนนะครับผมประกาศผมวันที่ 1 2ไม่สักวันหนึ่งอะสักวันหนึ่งไม่วันที่ 1ก็วันที่ 2นะสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้น stream แบบสดสด real time เลยนะครับผมไม่มีล็อกไม่มีอะไรนะครับผมแบบแจกสดๆไปเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมการแจกของรางวัล 1,000 sub ของเรานะครับผมใครดูแล้วชอบใจก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อสู้ 10,000 subscribe นะ 10,000 subscribe แจกหนักกว่านี้หลายเท่าตัวเลยนะครับผมขนาด 1,000 sub แจก 1 ผล 10,000 แจกไปเลย 10 ผลไปเลยนะเอาแบบสุดๆไปเลยนะ ถ้าถึง 10,000 sub นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันทุกคน บ๊ายบายนะครับผม อย่าลืม ดูคลิปให้จบนะครับ ทุกคลิปเลยนะทุกคนนะ บ๊ายบายครับผม see you again next time.